สวัสดีค่ะจ่องพังโมเม่ค่ะ น้องพลอยเป่าเมาค่ะ สวัสดีตอน
เอา
สายๆค่ะ
เอา
เอาเป่ามังน้องพลอย
เออ
<laughs> อยากเด่นเนี่ยกินอยากเด่นเนี่ยกินอยู่เลย
เร็ว เอาอีกยังมีบ่เอา เอา อีกโชว์เลย
โชโชโชมังน้องพลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันพอจะเอาแนวใหม่กินเอาไปอีกเออ เออเออสวย
อ้าวยกขาพร้อมขาเออเก่งเก่งเก่ง
อีกไหม ขาสวย
เมโมอุปกรณ์น้องพลอยค่ะ
เออเดี๋ยวพ่อไม่กิน
สวัสดีครับด้วยไปเอามาหลอกก่อนไปเอาเนี่ยกินมาให้กินก่อน
ผมไม่อยากให้เราอยู่
อ้าวเริ่มหิวแล้วนะคะ <laughs> เริ่มจะหงุดหงิดแล้วน้องพลอย เดี๋ยวพอคุณไปเอาเนี่ยมาให้กิน ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องหงุดหงิดไม่ต้องหงุดหงิด เอาแค้นมานำพ่อใหญ่คุณ เมโม เมโมเห็นแนวกินจ้ะย่างริ้วๆใส่เลยเนาะ เดี๋ยวพอคุณล้างกล้วยก่อนถอยถอยโม่ถอย
ถอยถอยถอย
มาเล่นกับน้องพลอยรอน้องพลอยเป่าแค้นค่ะ ถอยโม่ถอยมา ถอยมาลูกถอยมาถอยถอยไป ถอยมาหาน้องพลอยพี่มาเดี๋ยวพอพูดน้ำให้กินถอย ล่างของนี่ก็มา ฟังเลยค่ะ พลอยเขาอยู่กับพ่อคุณก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
ดีสวยเร็ว
สวัสดีครับ
ดีเร็วดีเร็ว
โอ้ยมึงเมโม่ฝ่าวน้ำตะกาเขียวๆค่ะ
ยก
เอาเอาแก้นมาให้น้องพลอยเป่า เอาแคนมาให้น้องพลอยเป่าค่ะ ว่าให้กินเทละหน่อย โอ้ยน้องพลอยหอบเป็นบีเลยค่ะ
เอามาเดียวมาเดียวกัน
หอบเป็นบีหนีแม่โม่เลย
จริงเร็วมาดิเป่าเข่งกันเป่าเป่าเป่าเสียงเร็ว เป่ากันเป่า
มึงเขาขากวยห่างเลยค่ะ
เอาเออเออ action สวยเอ เออแล้วพอพูดอะไรเสียพอรู้ที่ไหนเอาสวยอีกไอ้เด็กแม่ที่มันจะฟัง
เอาเป่าอีกลูกเป่าอีก
เอาย่างไปเออ
เป่าเมา
เออ เอออ้าวมาดิ
สวัสดีครับ
สวย เอ็กว่า
กลับ
อ่าเอาไปกินไปกิน
สวัสดีกลับกลับเลย ไปกินเลยลูกไป ความสามารถแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะ
เอาเก็บ อืมเออ
อ้าวหอบนี้หมดเลย แม่โม่เลยไม่ได้กินเลยบัดนี้ หมดอาหารกินแล้วก็เดิน อย่างรวดเร็วเลยค่ะ น้องพ่อนี่ขาเง่าขึ้นหลายค่ะล่ะ ตัวก็เริ่มสูงขึ้นมากแล้วนะคะ แม่โม่หมดเนี่ยกินแล้วค่ะเริ่มย่างหนีแล้ว <laughs> เริ่มสิย่างหนีน้องพลอยแล้วค่ะ อย่าฝ่าไปเล่นกับน้องพลอยก่อน
โอ้ย
เอาแค้นนะเป่าอีกมันพยาคุณใส่แค้นตัวนั้นที่ใส่
มามามา
มาพี่เนาะแม่โม่แม่แม่มาพี่มาพี่
นี่ อ่าเราก็เราก็รับเอาดิ เอาเลย
แม่โม่นี่ไม่ได้ผูกไว้ชอบย่างหนีเลยค่ะ หมดอาหารกินแล้วจะเดินหนีน้องพลอยเลย
อ๋อ
แต่น้องพลอยจะหงุดหงิดแล้วแม่โมจะหนีมั่ง <laughs> อ้าว ย่างไปทางใดน้อยลูกพลอยเอ้ย เดินออกกำลังกายทั้งวันเลยน้องพลอยนี่ กินเลยกินบางนัดเลยลูก ไม่หิวอีก พญาคุณพากินแล้ว
ปัญญาไม่ใช่ ทีนี้คุณสร้างห้องคนคุณตัง หาถอย
เขาเกน้ำป่ะ พาเมโมมาหาจางห้อง
นั่นอย่างนั้นมา
<laughs>
แต่ผมมีคนผมมีคนติดต่อกับมึงการงานเลยเนาะ มันจะ อืมผมติดต่อ
เดินได้ทั้งวันเลยน้องพลอยนี่ เอาเมามาเป่าอีกเอาแค้นไหมพ่อใหญ่คุณเอาเมาเอิ้นเมาบ่แม่งอันนี้ เป่าสวัสดีครับสวัสดีครับบ่มีแนวหล่อเพิ่นก็บ่เป่า สวัสดีครับก็เร็ว
ตุนบ่เอามาดีก่อนมาดีสวยๆขอใส่บัว
สวัสดีครับ
ครับ เอาปล่อยแม่จี้เออ
เมโม
เออ เออ
เป่ากอมน้องเมโมเร็วๆ
ปล่อยแล้ว อีก เอางานแม่สวยๆเอาเดี๋ยวรางวัลเออ
เออ เออ
ไปคนแหงด้วยไปไปคนแหงไปกล้วยกันสวย นี่ มองแต่แม่แม่มูนี่ เอาใช่ไหม
เมื่อยแล้ว เอาเนี่ยมาล่ออีก <laughs> เนี่ยมากิน
มันขึ้นหาเราอยู่คนเดียว ก็บ่าวเล่า
เป่ากำน่องเมโม่เร็วๆเป่าทุกวันจะได้อารมณ์ดี แม่โม
หมู่บ้านที่รถไฟว่ารถข้าเนาะ
พาลูกมาฟังเสียงเพลงกับน้องพลอยค่ะ
ก็ รถขึ้นกันเนาะไปแดง บอกว่าเห็นอยู่นี้นี่ มีคนกันอยู่
พญายคุณพุ่น ลูกสาวเจ้าพญายคุณกินบังนัดนี่รถใส่
บ้านปากเลยถอย
ตัวอยู่นี่บ่อยาก
ว่าสามหกเนาะลุงเรื่องกับสามหกอยู่แล้ว เดี๋ยวจะต้องไฟใส่เอ้าว่าลุงเรื่องคือพอต้องไฟใส่เรื่องไม่จับถูกหมด ว่าสามหกเนาะแต่ว่ามันตัวหนามมันคือกันกับนี่เนาะ
เออ นัดสั่งตกนั่น
รถป้ายแดงกันกับที่เดียวกันเนาะ ว่า ไม่รู้ไปเต็มตัวไปนี้เดียวว่า ว่าจะไปทางไหนอยู่แล้ว
ให้น้องพ่อยกินก่อนจ้าจ้า
แต่ว่ากูเห็นเนี่ยเด้กูเห็นรถไปจะพูดเลยแต่มาพี่
เรากินพอมีแห้งเดี๋ยวเขาผ้ากระเป๋าอีกครึ่งเที่ยนึงค่ะ
แต่มามาเฮี้ยนที่บ้าน บ่ห่างแต่ว่ารถสวนกันรถมาบ้านทีละมามาจากกลางเลย เอ้า
เป็นนี่อย่างลูกตกใจอะไร <laughs> ตกใจอย่างน้อทั้งแม่ทั้ง
เออ
น้องพ่อยเลย
อืมเป็นไง อืม นี่แหละไป มองพ่อใหญ่ถอดพ่อใหญ่ถอดเราไข่ว่าพ่อใหญ่ถอดพ่อใหญ่ถอดนอนขึ้นโป่ง
เมโมเป็นนมไข่แห้งแล้วค่ะ เป็นเล่นๆเลยค่ะ
ไม่นอนเลยเลย
ภาษาไทยเกินจังไดเนาะ
เราไข่แต่ว่าเราก็ลุกขึ้นอยู่เราคุ้มโป่งเนาะ
ภาษาอีสานว่า
เออ
ตึงไม่แห้งกะ เริ่มเป็นเล่นๆค่ะ มันก็ หักน้องพ่อยกัน
อืม
จับมองนั้นแล้วก็จับมองนี้อยู่จ้า
เมื่อไม่มากเมื่อปีใหม่อย่างนี้ บ่ปานใดดอก
เอาพ่อใหญ่คุณมาเป่า อ่ะนี่เร็วเร็วเร็วเป่าตอนสุดท้ายเร็ว
ใส่ชุดเสื้อ
จะจบคลิปแล้วเป่าให้
อืม
กอมฟังให้กอมลูกเมโม่เนี่ยเร็วเร็ว
อืม
เจ้า เอาฟังกอมลูกเมโม่เร็วเร็ว สวยเร็ว เอาให้น้องพ่อยเป่ามั้ง
นี่นะก็มาถึงมาอยู่เป็นโมบอก
เมโม่เป็นห่วงน้องพ่อยบ่อยากกินหยังเลยค่ะ
เต้นกับเรื่อง
น้องพลอยจะกล่อม น้องเมโมแล้วนะคะ
เอาแม่แฟน
จะเป่าเมาส์
ที่มันฟังเห็นเออเอา
เอาไปหาพุ่นน่ะไปไกลๆเมโมพุ่นน่ะ
เจ้าเร็ว เอา เอา
เอาขากล้วยห่างก่อนลูก
เอาขาแอ๊กแอ๊กแอคชั่น ขาไปไหนแอ๊กเออสวย
action action เร็วๆอ้าวเมโมเขาก็ <laughs> เอาเป่าอีกเป่าอีก
เอาอีก ผ่านเออเอาจะเปลี่ยนนะลูกเอาไปเปลี่ยนได้ก่อนเดี๋ยวพอเอาบางนั้นไม่กินเอาเจ้าไปขาไปเอง
เป่าอีกเป่าอีกเร็วๆเป่ากล่อมน้องเมโมเร็วๆเร็วๆ
เออ ยกสูงสูงเออ สวัสดีก่อนสวัสดีสวย
ไป
สวัสดีสวัสดีเร็ว
เมโม่เขา <laughs> หักน้องพลอยกอดคออยู่ เอารอน้องพลอยเป่าอีกเป่าอีก แต่เมโม่สิติดใจเสียงเพลงน้องพลอยบ่นี่
เอาเป่าอ่ะมูเป่า
เป่ามึงเมโม่
มูเป่าแล้วเป่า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 
เป่ามึง บ่เป่าเอาให้น้องพลอยเป่ากันให้น้องพลอยเป่า ให้น้องพลอยเป่า
กินยาก่อนเพิ่นกินยาก่อน เอากินยาก่อนเอากินยามานี่ก่อนมาได้กินกล้วยให้ลูกก่อนนี่
เอาพี่น้องพลอยมาพี่
เอา ปล่อยแม่เอา
เอาเมโมฟังเร็วเร็วเร็ว
เอาก่อนเอาก่อน เอาก่อน เอา เออเอา
เออฝุ่น
เออ
โอ้
เอาสวยๆ
ฝุ่นเป่าเมโมฟังเลยเร็วฝุ่นเมโมได้ยินเสียงเพลงยางมาเลย
ไอ้จัดเอามาเลยกล้วยเร็ว เออ
เอาเป่ามึงลูกเป่ามึง
เร็ว
เมื่อยเร็ว เมื่อยละตีน้องพลอย ขอขอบพระคุณมากนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ เราติดตามเขารับชมช่องพังโมมี่ค่ะ
ไอ้บอลยังไม่บอกว่า
อันเดี๋ยวว่าบดีก็ขอตัวขอไปน้ำเนยด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะ subscribe พังโมมี่เนี่ยค่ะอ้าวโมมี่เป็นอย่างน้อลูก เป็นอย่างนั่น เป็นอย่างล่ะ โอ้สงสัยเขาสิบิดขี้ข้านบ่ เอาป่าอำลาพอ เอฟ ซี เอฟ ซีเนี่ยเร็วน้องพลอย
เอา
เอาปัดเป่าเร็ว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 เป่าเมโมฟังนี่
เอาเรียนแล้วลูก เอาไปลูกเป่าเป่าไปกิน เย็นพี่เอาเอาแม่ที่ฟังจะก้อนนั้นแล้วเอาสุดท้ายแล้วเอาตอนเช้าขาคนแหงความ
เอาเป่าเล่น อ่า ขากล้วยแห้ง
ขาคนแหงถอยขาคนแหง
<laughs> ไม่โม
ขาขาแเอ็ก
เฮ้ย
อ่าเอ็ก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 เป่าอีกครั้งหนึ่งเป่าอีกเดี๋ยวพ่อพาพ่อเลยไปเร็วเป่ากันเองไปดิไป
บ่เป่าเลยบ่จับบ่ถือกัน
สวย เออจับไปดิเอา อ่า เอากันเองเร็วเอ็ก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 ไปเร็ว
อ่าเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
อีก
<laughs> ขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยค่ะ สวัสดีจ้า